ค่ะทุกคน อูจีก็คงจะไม่พ้นวันโกนวันพระนะคะ อย่างที่พวกเรารู้กันนะคะ คือทุกๆคนที่เป็น FC ตั้งแต่เก่าแก่กันมาเลยเนี่ย จะทราบว่าเด็กๆบ้าน Cat Hero ทั้งหมดนะคะ เกิดวันโกนวันพระ แล้วก็จากไปวันโกนวันพระ จะว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่ แม่ก็ตอบเองไม่ได้นะคะ แต่ก็ มันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะคะ มันเป็นทุกครั้งจริงๆ จะว่าเป็นเรื่องบังเอิญก็พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะคะ ว่าความบังเอิญไม่มีในโลกนะคะ ตอนนี้ก็ ให้อูจีจากไปอย่างสงบนะคะ อูจียังไม่จากไปนะคะ ยังหายใจอยู่ ทุกคนสังเกตการหายใจของอูจี เห็นไหมคะ ยังหายใจอยู่ค่ะ ยังรับรู้ ยังได้ยินเสียงนะคะ แม่ก็เปิด บทสวดมนต์ธรรมะให้อูจีฟังนะคะ ตรงนี้นะคะ เปิดให้อูจีได้ฟังนะคะ ก็ วันนี้ก็คงจะนั่งเฝ้าอูจีทั้งวันจนกว่าลมหายใจสุดท้ายของอูจีจะมาถึงนะคะ แล้วก็จะพาอูจีไปส่งที่วัดนะคะ ทุกคน พาอูจีไปส่งที่วัด ตอนนี้ไม่สามารถเปิดเสียงสวดมนต์ได้นะคะ เพราะว่าเสียงสวดมนต์เนี่ยแม่จะโดนลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็ อาจจะไม่ได้เห็นคลิปนี้ เพราะว่ามีเสียงสวดมนต์อยู่ ก็เลยปิดเสียงสวดมนต์ก่อน แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยร่วมส่งอูจีนะคะ ไป ในภพภูมิที่ดีนะคะ อูจีทำบุญมาเยอะมากค่ะทุกคน ช่วยเหลือแมวด้วยกันเยอะมากนะคะ คือพยายามข่มใจเนาะ แต่มันก็ พูดไม่ออก พูดไม่ออกค่ะ แม่ขอโทษเนาะ ก็ดูภาพไปก็แล้วกันนะคะ ตอนนี้ก็ เฝ้าลูกเนาะ เฝ้าลูกจนกว่าลมหายใจสุดท้ายจะมาถึง เขายังหายใจอยู่นะคะทุกคน เขายังหายใจอยู่ เดี๋ยวจะเปิดท้องให้ทุกคนได้เห็นกันว่าเขาได้หายใจอยู่นะคะ แต่อ่อนกำลังเหลือเกิน ซึ่งแม่ก็คิดว่า เขาไม่พ้นวันพระนี้แน่นอนค่ะ ไม่พ้นวันพระนี้จริงๆ ร่วมส่งอูจีไปด้วยกันนะคะ ถ้าบ่ายนี้เขาจากไปแล้วมันทันเวลาที่ วัดนะคะ วัดทองบนไม่ปิด แม่ก็จะไปนะคะ ถ้าไปให้ทัน6 โมง ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเขาไปก่อนนะคะ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ย ก็จะเป็นพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ไปส่งเขาที่วัดอีกทีนึง แล้วก็คืนนี้ให้นอนที่นี่ นอนที่บ้านของเขาที่ตรงนี้ที่เขาอยู่ ให้เขากอดพระไว้นะคะ กอดพระส่งเขานะคะทุกคน ร่วมทำบุญกับอูจีได้นะคะทุกคน ค่ารักษาพยาบาล ค่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนเมตตา ยังไงวันนี้ก็วันโกนแล้วก็วันพระ แม่เชื่อค่ะว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แม่เชื่อเช่นนั้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ ความบังเอิญไม่มีในโลก เด็กๆบ้านนี้ ไปวันโกนวันพระจริงๆ เกิดวันโกนวันพระจริงๆ อย่างที่ทุกคนได้ทราบกัน แม่ขอเปิด บทสวดมนต์นะคะ แล้วก็ใช้เวลาอยู่กับอูจิก่อน ให้ทุกคนเห็นแค่คลิปตรงนี้นะคะ